สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แม่ไอซ์ ปรีชญา เปิดใจร่ำไห้โทษตัวเองทำลูกเหมือนนางฟ้าตกสวรรค์ เจอมรสุมชีวิตอีกครั้งสำหรับไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างส่งกำลังใจให้ล้นหลาม ล่าสุดสาวไอซ์ได้เปิดใจเรื่องราวต่างๆ ผ่านรายการแฉ วันที่ 24 กรกฎาคม 2566 พร้อมคุณแม่บังอร สาวไอซ์เผยว่า ตอนนั้นเป็นคนไม่ค่อยพูด ถ้าไม่ไหวจริงๆ ล้มไปเลย ทำให้สุดก่อน จนกระทั่งไม่ไหวจริงๆ ในทุกๆ เรื่อง ไม่พูดกับใคร พอมารู้ทีเดียว มันเลยระบบมันพังไปหมด ไม่รู้จะแก้ยังไง นี่มันเข้ามาพร้อมกันทีเดียว แม่ก็คุยกับเขาว่าไม่ต้องห่วงแม่ คุณพ่อบอกว่าถ้าพ่อเป็นอะไรอีกคนนึงไม่ต้องกู้นะ แกเป็นอะไรไม่บอก ไม่อยากเป็นภาระให้ลูก โทษตัวเองตลอด คุณแม่ด้วย นางเหมือนนางฟ้าตกสวรรค์ของเรา จากบนลงมาล่าง เรารับไม่ทันเลยไม่รู้จะไปยังไงต่อในชีวิต แต่พอไอซ์เริ่มเข้าวงการ มีเงินช่วยครอบครัวดีขึ้น แต่วันที่พ่อป่วยเงินเก็บของเขาหมดเลย รักษาหมดเลย หลังจากวันนี้แม่แอดมิดแล้ว ไอซ์ แม่ไม่บอก พ่อก็ไม่บอก แม่ สุดท้ายเขียนมายาวเลย พ่อกับแม่ไม่ได้เป็นภาระลูก ลูกมีหน้าที่ต้องดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่า เราต้องสู้ไปด้วยกัน เราต้องผ่านพ้นไปให้ได้ แม่ก็แบบสงสารเขา อาจเป็นปมทำให้เขาซึมเศร้าขึ้นมา ที่ผ่านชีวิตวัยเด็กงงๆ มีรถมีบ้าน เป็นปมเล็กๆ ตรงนั้นขึ้นมา เป็นคนไม่พูด ไอซ์พร้อมทำงานค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ